โอ้ย ร้อนจริงๆอืม
คุณแม่คะ
หืม
คุณแม่เห็นเหมือนดาวไหมคะ
โอ้ยเห็นสิเห็นเต็มสองลูกตาเลย
นี่เด็กสมัยเนี้ย ทำไมถึงได้ใช้ของแพงๆกันจังเลยนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad เห็นมีกันแทบทุกคนเลยนะคะคุณแม่
อืม
นี่ดาวไม่เห็นด้วยเลยนะคะ กับเด็กที่จะต้องขอเงินพ่อแม่อยู่ไม่มีรายได้แต่ใช้ของพวกเนี้ย มันสิ้นเปลืองนะคะคุณแม่
โอ้ยก็นั่นน่ะสิ ขนาดกินข้าวอยู่ด้วยกันนะยังนั่งกดโทรศัพท์ของตัวเองไม่สนใจอะไรเลย
ใช่
แม่เห็นแล้วมันไม่เข้าท่ามันเสียมารยาทมากๆเลยอะ <laughs> สมัยแม่ไม่มีหรอกนะแบบเนี้ย
อืมนั่นน่ะสิแม่
เอ อเดี๋ยวนี้มันต้องแชทต้องแชร์แล้วนะ เออจะมัวงมโข่ง ไม่ทันโลกภายนอกเด็กๆน่ะมันมักแชทคุยกันทั้งนั้นแหละ อืม ใครอ่ะมันเป็นเทรนด์ใหม่นะใครเล่นไม่เป็นนะ เขาเรียกว่าเอา
โอ้โหเอา
ใช่ เอาแน่นอน
อืม
เดี๋ยวนี้เขาออนไลน์ on love คุยกันทั้งนั้นแหละ พอพูดผิดตรงไหนล่ะ
ไม่ผิดหรอกเอาเหรอ
เอา คนไม่รู้เรื่องเขาบอก คุณน่ะเอา ใช่
เอา
สวัสดีครับคุณแม่คุณยายครับ
อะไรกันล่ะ เออ
อ้าวเมฆ ฟ้าเดี๋ยวก่อนสิลูก
เฮ้ย
จะรีบไปไหนเนี่ย
คงจะขึ้นไปเปิดคอมพิวเตอร์แน่นอนชัวร์
อืม
ใช่ค่ะคุณพ่อ นี่ดาวก็สังเกตมาหลายครั้งแล้วนะคะ ว่าสองคนนี้ให้ความสนใจแต่กับคอมพิวเตอร์จนลืมไปว่ายังมีคนในบ้านอยู่อีกหลายคน
เอ๊ะ หรือว่าจะติดเกม แม่ว่ามันไม่น่าไว้ใจแล้วนะ น่าจะเรียกมาคุยกันให้รู้เรื่องปล่อยเอาไว้เดี๋ยวจะสายเกินไปนะดาว
ค่ะคุณแม่
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวอาทิตย์กลับมา เรามาคุยปรึกษาเรื่องเวลาการใช้คอมพิวเตอร์ของหลาน กันไว้ก่อนดีกว่าแก้นะดาว
สงสัยดาวคงจะต้องคุยเรื่องนี้แบบจริงๆจังๆสักที
ขอโทษครับโอ้ช้าไปนิดนึง
โอ๊ยขอโทษค่ะพอดีฟ้าตื่นสาย เอาแล้ว คุณพ่อคะ
คุณพ่อไปทำงานแล้วจ้ะ แม่เกรงว่าถ้าสายกว่านี้รถจะติด เดี๋ยวคุณพ่อจะไปทำงานสาย ก็เลยให้คุณพ่อไปก่อน
คุณแม่
คุณแม่อะ
นี่ แม่ว่าเราสองคนเนี่ย หัดมีความรับผิดชอบมากกว่านี้นะ แม่ขึ้นไปปลุกแล้วไม่ยอมตื่นกันเอง ไม่สนใจความเดือดร้อนของคนอื่นเขาอะไปโรงเรียนกันเองแล้วกัน
เออ เอะอะอะไรกันตั้งแต่เช้าล่ะเด็ก
โอ๊ยคุณตาคะก็คุณพ่อไม่ยอมรอฟ้า แล้วฟ้าจะไปโรงเรียนยังไงอะคะ
ก็ไปเองสิ เมื่อวานเนี้ย คุณพ่อเขาก็บอกแล้วไม่ใช่หรือว่าเขามีงานเร่งด่วนต้องไปแต่เช้า พวกเราก็ตื่นกันซะสายขนาดนี้ ใครก็จะรอ ไปเองเถอะ
โอ้คุณยายลำบากจะตายต้องนั่งรถเมล์ไปเรียนเองเลยครับเนี่ย โอ้ยอันนี้จะไปเรียนทันไหมเนี่ย พี่ฟ้างั้นเราไปกันเถอะ
โอเคคุณตาคุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ๆเออ
ไปเถอะพี่ฟ้า
โอ้ยเร็วๆเลย
สมน้ำหน้า
เมื่อคืนแชทนานไปหน่อยอ่ะ ดึกเลยง่วงโคตร
ฟ้าฉันซื้อครีมพอกหน้ามาใหม่ เห็นว่าดาราหลาย ๆ คนใช้กันน่ะสนใจเปล่า หน้าขาวใสเห็นผลไวมาก เป๊ะเวอร์
โอ้ยใช่ฟ้าฉันก็สั่งนะ อยากผิวขาวอ่ะ อยากให้หนุ่มๆสะดุดตาเกิดออร่าในกาย ให้หนุ่มๆเข้ามาจีบบ้าง
โอ๊ย อยากเห็นแล้วว่าโชว์หน่อยดิอยากรู้ว่าส่งมาให้ดูหน่อย
เดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้นะ
ได้ได้ได้
เนี่ยรับรองว่าเดินสุดๆ เพื่อนหลาย ๆ คนเขา confirm มาโอ้ยโอเค เดี๋ยวรอดู
นี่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 พวกเองดูแมนไอ้เมฆดูนี่ น้องคนนี้นี่ฉันเพิ่งรู้จักเมื่อ3 วันก่อน เป็นไง อย่างน่ารักอย่างน่ารักฮะดูเนื้อนมไข่เน้นๆงานนี้รับรองมีเฮไม่มีพลาดไม่มีพลาด
เฮ้ย ไหนวะ เฮ้ย นายแน่มากเจ๋งว่ะ
แน่นอน
สุดยอด
เอ้ยไหนวะไหนวะดูหน่อยดิ โอ้ยไม่เห็นจะน่ารักเลยเด็กฉันน่ะน่ารักกว่าอีกต้องเยอะ คุยกันมา3 วันแล้วนะเว้ยคุยทั้งคืนเลย เออเนี่ยงานนี้มีลุ้นเว้ย
จริงหรือเปล่าวะราคาคุยปะฮะ แต่เองนะเองมีนะเองต้องมีเบอร์ละ ถ้าเองมีเบอร์น่ะโทรเลยดีกว่าโทรตอนนี้เลย
เออ
โทรเลย
เออ
โทรเลย
จริง แน่จริงอาทิตย์นี้นัดมาเจอฉันเลย
ฉันจะน้องน้ำหวานอะไปดูหนังด้วยนะเว้ย
เฮ้ยได้อยู่แล้วเด็กฉันน่ะน่ารักกว่าพวกนายของพวกนายต้องเยอะแน่ เออ เฮ้ยใกล้เรียนแล้วนี่หว่าใช่ป่าวะเออจริงว่ะหมดเวลาพักละ ไป ไปดิ ผมรับไม่ได้ครับทำไมต้องปิดกั้นกันด้วยล่ะ การท่องอินเทอร์เน็ตอ่ะมันคือการแสวงหาความรู้ คุณพ่อไม่มีเหตุผลเลย
จริงๆด้วยค่ะคุณพ่อจะปิดกั้นพวกเราทำไมอ่ะพวกเราแค่ไปค้นคว้าหาความรู้อ่ะพ่อไม่เข้าใจฟ้าเลยอ่ะ
พ่อไม่ได้ปิดกั้นนะลูกนะ พ่อนี่แค่อยากให้ลูกเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเวล่ำเวลา ต่อจากนี้ไปนะลูกใช้อินเทอร์เน็ตได้ไม่เกิน3 ทุ่มเพราะไม่อย่างนั้นลูกก็จะไปโรงเรียนสายและอีกอย่างก็จะใช้ชีวิตไม่มีระเบียบด้วย
โอ้โห ทำไม เฮ้ยทำไมคุณพ่อเป็นแบบนี้อะคะ
นี่ แม่ก็เห็นด้วยกับคุณพ่อนะ เพราะทุกวันนี้ลูกๆเริ่มไปโรงเรียนกันสาย ลูกก็รู้นี่ถ้าลูกไปโรงเรียนสายคุณพ่อก็ต้องไปทำงานสายด้วย ในเมื่อไม่มีระเบียบกันแบบเนี้ย เราก็ต้องตั้งกฎตั้งระเบียบขึ้นมาแม่ว่าเหมาะสมที่สุดแล้วล่ะ
โหคุณแม่คุณแม่ก็เห็นกับด้วยกับคุณพ่อเหรอครับ โอ้ย
ฟ้าก็ไม่ฟังกฎคุณพ่อเหมือนกันล่ะค่ะ
เด็กๆก็เป็นอย่างนี้แหละยิ่งว่ามันยิ่งยุ แต่ข้อสำคัญนะเราก็ควรจะต้อง ให้เด็กๆเขารู้จักแก้ไขตัวเองด้วย อย่าเพิ่งใจร้อน เด็กส่วนมากเนี่ยก็จะแห่ตามเพื่อนบ้าตามกระแสเหมือนกันหมดอะ ไม่ว่ารุ่นไหนรุ่นไหนอะเหมือนกันทั้งนั้นแหละ
ใช่ ก็คงต้องปล่อยให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองอะนะ ประสบการณ์เท่านั้นน่ะ ที่จะเป็นคนสอนเขา พ่อว่า อย่าเพิ่งไปว่าอะไรพวกเขาให้มากเลยเดี๋ยวจะไปกันใหญ่ น้ำเชี่ยวอ่ะ อย่าเอาเรือไปขวาง เข้าใจไม่ใช่เหรอ
ใครมาส่งอะไรเหรอคะคุณแม่
ก็ของยายฟ้าสิเนี่ยเดือนเนี้ย5 ครั้งแล้วนะ ไม่รู้ใครส่งอะไรมาให้กันนักกันหนา โอ้การสื่อสารการขนส่งเดี๋ยวนี้มันเร็วจริง
อะไรนะคะ ส่งมา5 ครั้งแล้วเหรอคะ
ๆอืมใช่
อ๋อ นี่สงสัยคงจะสั่งซื้อทางเน็ตแน่ๆเลยค่ะ
อืม
แล้วนี่ เจ้าตัวหายไปไหนแล้วคะยังไม่เห็นหน้าเลย
มันจะไม่ออกไปจากห้องละมั้งแม่ก็ไม่เห็นเหมือนกัน
อุ๊ยฟ้าได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มาค่ะ มีไปรษณีย์มาส่งของเปล่าคะพอดีฟ้ารอของ อุ้ยมาพอดีเลย ตรงตามเวลานัดหมายเป๊ะเลยค่ะ
อืม
ดูสิคะคุณแม่ เดี๋ยวนี้ยายฟ้าทำตัวแปลกๆค่ะ
อืม
ไม่ยอมลงมาข้างล่างเลยเก็บตัวอยู่แต่บนห้อง
นั่นน่ะสิ มันยังไงซะละ
ทำอะไรของเขาเนี่ย
ผมแอบไปดูคอมของยายฟ้ามา แย่มาก มีการสั่งซื้อสินค้าทางอินเทอร์เน็ตมากมาย แล้วก็เปิดแชทคุยกับเพื่อนตลอดเวลา ยิ่งของตาเมฆก็เปิดแชทคุยกับเพื่อนตลอดเวลาน่าเป็นห่วงมาก
คุณคะแล้วคุณดูนี่สิคะเนี่ย ค่าใช้จ่ายเราเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วนี่อีก บิลค่าไฟเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นด้วยอ่ะ มันผิดปกติแล้วนะคะคุณ
ผมตามเข้าไปดูในลิงก์ที่ข้อมูลที่ตาเมฆเขาเข้าไปดูอ่ะ น่าเป็นห่วงและน่าสงสัยมากจริงๆ ผมว่าคงจะต้องเรียกเด็กๆมานั่งอบรมกันหน่อยละ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้
คุณแม่คะ ทำยังไงดีอะ ฟ้าผืดขึ้นหน้าเต็มไปหมดเลยอะค่ะ โอ๊ยคันแสบไปหมดเลยอะ
นี่ยายฟ้า เกิดอะไรขึ้นนะลูก โอ้โห นี่ หน้าไปทำอะไรมา ทำไมผื่นขึ้นแบบนี้ โอ้โห
โอ๊ย
นี่ฟ้า ถ้าหน้าเสียโฉมมาจะทำไงดีล่ะ คุณคะ จะทำไงดีคะเนี่ย
โอ๊ยคุณแม่คะทำไมพูดแบบนี้อะฟ้ายังคิดมากๆอยู่อะฟ้าเพิ่งพอกหน้าด้วยโคลนตัวใหม่ที่สั่งมาค่ะ แพ้แน่ๆเลยอะทำยังไงดีอะ
อย่างนี้ต้องไปหาหมอเนี่ย ดูสิ ลามเยอะไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่เนี่ย
ใช้ของไม่มีอย.ก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่เราสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
โอ้
นี่เขาประกาศออกคอมโครมว่าอย่าสั่งซื้อของพวกนี้มันไม่มีคุณภาพ
ย โอ้ยคุณพ่อแย่แน่ๆเลยทำยังไงดีอะคะฟ้าไม่อยากเสียโฉมอะคุณแม่มันคันไปหมดเลยอะ
โอ้ เนี่ยขึ้นเต็มหมดเลยฟ้า
มันขึ้นมาตรงนี้
จะหายไหมเนี่ยลูก
โอ้ย รู้งี้เชื่อคุณพ่อคุณแม่แต่แรกก็คงจะดีอะค่ะ ฟ้าขอโทษนะคะขอโทษขอโทษ
จ้าไม่เป็นไรจ้าก็ถือว่า เรื่องที่มันแล้วก็ให้มันแล้วกันไปนะลูกนะและอย่าทำอีก ไอ้ที่พ่อไม่อยากให้ลูกท่องอินเทอร์เน็ตมากจนเกินไปเนี่ยก็เพราะว่าสิ่งที่มันแฝงมากับโลกออนไลน์เนี่ยมันมีทุกอย่างเลยและมันเกินที่จะควบคุมได้แล้วตอนนี้ถ้าเจอสิ่งดีก็โอเคไปแต่ถ้าเธอสิ่งแบบที่เลวร้ายแบบนี้ดูผลดิเห็นป่ะ
โอ้ย แป๊บนึงนะคะ ฮัลโหลแก ฮะ อ้าวเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยเหรอ โอเคโอเคได้เดี๋ยวต่อไปจ้ะ แย่แล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่
มีอะไรอะฟ้า
คือเพื่อนฟ้าค่ะถูกหามเข้าโรงพยาบาลอาการหนักมากๆด้วยค่ะ
อ้าว
สงสัยกินยาลดความอ้วนที่สั่งมาค่ะ
นั่นไง ว่าแล้ว ลำๆจะกินอยู่เอาไหมล่ะ
อุ้ยไม่เอาค่ะคุณพ่ออ่ะโอ้ยไม่เอาแล้วค่ะ เอ้า
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก แล้วทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะแม่ ดูหน้าดิ
นี่แม่ มีอะไรเหรอลูก ไปเที่ยวกับเพื่อนมาเนี่ย ไม่สนุกใช่ป่ะถึงทำหน้าแบบเนี้ย
เอาไหนโมบอกว่าเอาไปออกเดทกับสาวสวยมาไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมัน
สาวสวยบ้าบอคอแตกอะไรอ่ะ
เอ้า
ไปเจอกันเธอสิครับไม่ว่า ตอนแม่เห็นหน้าครั้งแรกนะครับ เขาทั้งสวยทั้งหุ่นดี โอ้โห แต่พอแม่คุยกับเขานั่นแหละครับ เสียงเขาแม่กว่าแม่อีกอะ
โอ้ย
แมนกว่าเมฆเหรอลูกโอ้โห
นี่แสดงว่านายไป
เอ้ย พี่ฝาพอเลย นี่ไม่หวานจะมาล้อเล่นนะเนี่ย ต่อไปเนี้ยแม่จะไม่รับ add เฟซบุ๊กใครมั่วอีกแล้ว ดูหน้าไม่รู้ใจจริงๆเนี่ยว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นกระเทยเป็นอะไรอุ้ย
อุ้ย
social network นะลูกนะมันจะแต่งเติมยังไงก็ได้ฮะทีนี้เข้าใจหรือยังว่าทำไมพ่อถึงไม่อยากให้ลูกไปวุ่นวายกับ social network มันมากนัก
โหครับพ่อ แม่เข้าใจแบบทะลุปุโป่งแบบเห็นภาพเลยครับตอนแม่คุยครั้งแรกนะ เขาทั้งสวยทั้งหุ่นดีทั้งน่ารัก แต่พอพูดเข้ามาเท่านั้นแหละ แม่ ขนลุกเลยอะ
วายไปออกเดทกับกระเทยแต่งหญิงมาหลอก <laughs> โอ้ยน่าสงสาร
พี่เมฆ มันจะกดไหมเนี่ยร้องขนาดนี้
เอานะเอานะ
กว่าจะได้รับบทเรียนด้วยตัวเอง เกือบจะสายเกินไปแล้วสินะ
ไอ้ทุกอย่างบนโลกนี้เนี่ยนะ มันมีสองด้านเสมอ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ยังไงให้เหมาะกับตัวเราเอง ถ้าหากว่า เราเลือกให้ถูกกับตัวเราเอง มันก็จะเป็นคุณมหาศาลกับตัวเรา แต่ถ้าหากว่ายังหลงระเริงอยู่กับสิ่งรอบๆตัว แล้วก็ ไม่รู้จักยั้งคิด มันก็จะทำให้เกิดพลาดพลั้ง เสียทั้งเวลา เสียทั้งเงิน เสียทั้งทอง และที่แย่ที่สุดก็คือเสียใจด้วย
โอ้
<laughs>